แขวนอะไรไปบ้างคะ
ที่นี่เหรอคะ
อืม
ก็มีกำไล แล้วก็ องค์ เนี่ยองค์ปัทมา
ปัทมา
ค่ะ
ใช้แล้วมีประสบการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าการเงินก็เข้ามาดี
อืมกำไลนี่ใช้แล้วเป็นไงบ้างเงินเข้า
ก็เวลาเราจะใช้เราก็อธิษฐานขอ ให้ได้ตามแบบที่เราต้องการก็ได้
พอขอเสร็จแล้วได้อะไรบ้างเคยขอยังไงบ้าง
ก็ขายก็ขอส่วนมากขอเรื่องค้าขายก็ได้ตามที่เราขอ แล้วก็ขอโชคลาภก็พอได้
อืม
ค่ะ
อืม
ก็มีบูชาน้ำมนต์ไป
อืม
ก็ดี
น้ำมนต์นี่ใช้แล้วเป็นไงบ้าง
คะ
น้ำมนต์ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นด้วย
แล้ว อืม